การตั้งหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทำการปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี สิ่งสำคัญที่พระองค์ได้ทำอันดับแรกคือการตั้งหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาณวันอาทิตย์เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำ เลิกเวลาย่ำรุ่งแล้ว 54 นาที ปีขาน จักรวาศก จุลศักราช 1144 ปี ซึ่งตรงกับวันที่ 24 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 การตั้งเมืองกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเป็นผลมาจากความต้องการสร้างหมุดหมายแรกของเมืองใหม่ เพื่อให้เป็นหลักชัยมงคล และต้องการให้เมืองเข้มแข็ง สามารถป้องกันภัยจากข้าศึกตามยุทธศาสตร์พิชัยสงคราม และเพื่อให้ตรงกับคติการสร้างแปลงเมืองที่สอดคล้องกับประเพณีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นมงคล และเชื่อว่าส่งผลดีต่อความมั่นคงของบ้านเมืองสืบไป พบการสร้างหมุดหมายหลักของเมืองด้วยการปักเสาหลักไม้ ระดับบ้าน และระดับเมืองในเขตพื้นที่ภาคเหนือจำนวนมากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเป็นจอมทัพศาสตร์ แนวคิดการตั้งเมืองจึงมีลักษณะเช่นเดียวกับการตั้งค่ายแบบขุนศึก คือการให้ความสำคัญกับการพิจารณาชัยภูมิที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ของช่วงเวลานั้น ดังนั้นแนวคิดในการตั้งเมืองใหม่ของกรุงรัตนโกสินทร์จึงเป็นลักษณะแนวคิดเดียวกับการตั้งค่ายประตูป้อมหอรบ เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลานั้น อีกทั้งยังเป็นการพักฟื้นเมือง ด้านการสร้างขวัญกำลังใจให้ประสบนิกรทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความมั่นใจในศิริภาพของเมืองใหม่ด้วย การสร้างหมุดหมายหลักแห่งเมืองรัตนโกสินทร์นั้น จึงมีการเลือกภูมิสถานในการตั้งเมืองและสัมพันธ์กับฤกษ์ยามที่เหมาะสม เพื่อให้การตั้งเมืองนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบไป ลักษณะที่ตั้งของเมืองกรุงรัตนโกสินทร์พบว่าพื้นที่เดิมนั้นตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของกรุงธนบุรี และมีแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลางกับทางฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของทางกรุงธนบุรี ลักษณะที่ตั้งเช่นนี้ตรงกับชัยภูมิแบบนาคนาม ซึ่งเป็นหนึ่งในลักษณะภูมิประเทศที่ปรากฏในตำราพิชัยสงคราม ด้วยลักษณะสำคัญของชัยภูมินาคนาม คือจะต้องอยู่ใกล้แม่น้ำหรือห้วยน้ำไหล การจัดวางตำแหน่งต่างๆในกองทัพ จึงต้องสัมพันธ์กับชัยภูมิที่ต้องติดอยู่กับทางฝั่งแม่น้ำด้วยเช่นกัน เนื่องจากมีรูปแบบการวางผังที่ใกล้เคียงกับการจัดวางองค์ประกอบของค่ายคูประตูหอรบ การสร้างหมุดหมายเมือง โดยกำหนดให้เสาไม้ โดยการคงองค์ประกอบของรากเสา ซึ่งเป็นการเลียนแบบต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงมีชีวิตเสมือนจริง โดยการนำมาตกแต่งไม้มงคล อันเป็นหลักชัย ให้มีคุณค่างดงามทางจิตรกรรม หมุดหมายที่แสดงถึงความเป็นศูนย์กลางหลักของกรุงรัตนโกสินทร์ คือรูปแบบไม้เนื้อแข็งที่นำมาตกแต่งเป็นแท่งเสากลม โดยทำมาจากไม้สองชนิด ในส่วนหลักของเสาไม้คือไม้ชัยพฤกษ์ และส่วนที่ใช้ประกอบผิวนอกคือไม้จันทร์ เป็นการใช้รูปแบบของชุดดอกบัว และมีขนาดสัดส่วนที่เรียวยาว ปิดด้วยทองคำเปลวทั้งเสา โดยประกอบพิธีการตั้งเสาหลักเมือง กรุงรัตนโกสินทร์ดังนี้ โหรทั้งสี่ทิ้งก้อนดินลงในหลุมตามลำดับกัน ครั้นแล้วจึงวางแผ่นศิลาลงในก้อนดิน แล้วเชิญหลักเมืองลงในหลุม ตั้งบนแผ่นศิลากลบดินกระทุ้งให้แน่น ห้ามไม่ให้กลบด้วยเท้า ขนาดนั้นตั้งโคมตั้งโดมของชัยศักดิ์ตราดุริยางค์ยิงปืนใหญ่ทั้งสี่ทิศ ปลาน้ำโปรยทราย แปะผ้าสีชมพู ทำความสะอาดเสาหลักเมือง แล้วเชิญแผ่นเงินจารึกยันต์ปิดที่ปลายหลัก และต้นหลักบนดิน เจิมแป้งหอม น้ำมันหอม ไว้พวงมาลัย จากนั้นโหรประกาศเชิญเทวดาให้เข้าสถิตในหลักเมือง เป็นอันเสร็จพิธี จากจดหมายเหตุ โหรผู้ประกอบการพิธีมีหลายท่าน ซึ่งคาดว่าน่าจะมีหัวหน้าโหรเป็นประธานในการประกอบพิธีการ ซึ่งที่มีความสำคัญคือการโยนก้อนดินที่ได้ประกอบพิธีกรรม โดยดินที่ได้มานั้นมาจากการขุดจากพระนครทั้งสี่ทิศ ซึ่งก้อนดินน่าจะหมายถึงธาตุทั้งสี่ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ การนำแผ่นศิลาวางบนก้อนดิน ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของพิธีที่เรียกว่าการฝังอาถรรพ์ลงดิน ซึ่งสอดคล้องกับพิธีกรรมทางเหนือ คือการฝังหลักคำหลักเงิน และการเชิญแผ่นจารึกพระไตรสรณาคม ปิดที่ปลายหลัก และต้นหลักเป็นยันองครักษ์ธาตุทั้งสี่ทำด้วยแผ่นเงินเช่นกันสำหรับปิดที่ต้นเสาหลักเมืองทำให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับพลังอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาสิงสถิตที่ต้นเสานี้ เสาหลักเมืองมีเทวดาประจำเมืองคือพระหลักเมือง ซึ่งสิงสถิตอยู่เป็นประธานของหมุดหมายหลักเมืองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จึงไม่มีการสร้างรูปบุคคลหรือรูปของพระหลักเมือง รูปแบบของเสาส่วนยอดนั้นจะเป็นรูปดอกบัว ส่วนกลางที่เป็นแท่งเสานั้นจะมีลักษณะเรียวกลมเป็นแนวศอก มีการใช้ไม้สองชนิดมาประกบกันคือ ไม้แก่นในจะเป็นไม้ชัยพฤกษ์และไม้แก่นจันทร์เป็นไม้ประกบนอก ส่วนของฐานนั้นจะเป็นรูปบัวหงาย ส่วนโคนเสาจะพบแผ่นศิลารองหลักของเสาหลักเมือง ซึ่งมีการจารึกยันต์โสรสมหามงคลวางไว้ใต้เสา ยันโสรสมงคล หรือยันมหาโสรสมงคล เป็นยันชั้นสูง ทำเป็นตัวเลข3ชั้น ชั้นนอกลงด้วยตัวเลข16ตัว โสรสแปลว่า16ชั้นฟ้า มีความหมายถึงชั้นอรูปภูมิ อันเป็นที่อยู่ของพระพรหมทั้ง16ชั้น และหมายถึงพระพุทธคุณแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง16ประการ เพื่อนำความเจริญรุ่งเรือง และมหามงคลณเสาหลักเมือง ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ